นิมนต์พระ เพิ่นมาฉันภัตตาหารจังซี่ก็ถือว่าสังฆทานแล้ว ที่นั่งหนึ่งที่นั่งสองที่นั่งสามที่นั่งสี่ที่นั่งห้า แล้วจังมี ก็ได้ อันนี้ก็ว่าถือสังฆทานใหญ่ครบสงฆ์ สี่รูปขึ้นไป นะการสังฆทาน เมื่อนี้ก็เพิ่นก็ได้เฮ็ดทั้งสองอย่าง คือสังฆทานทำบุญบ้าน เทศกาลช่วงเทศกาล สงกรานต์ ปีใหม่ไทย โอ้ถือโอกาสทำจังซี่เพิ่นเข้าใจ เป็นตาได้บุญได้กุศลหลายดอก ทำเป็นเพิ่นว่าบุญเข้าบ้านหนึ่ง ปลาตัวหนึ่ง มันก็ได้บุญ ได้บุญคือกันอันนี้เพิ่นอุตส่าห์สละไป ก็ถือว่าโอ้ประเสริฐเพิ่นประเสริฐ ประเสริฐจังว่าเพิ่นห่างเพิ่นมีตัวดีได้บ่ถือทิฏฐิ ซอย หม่องใดขาดแคลน จังหวัดว่าที่พักสงฆ์คือกัน ผู้นั้นหูจักปั๊บโลดเด้ แต่ทำบุญแม่น วัดนั้นเพิ่นขาดแคลนวัดนี้เพิ่นบ่มี ได้บุญเบิดพระพุทธองค์ว่า ในสมัยก่อนคือกัน แต่จังว่าความเป็นมาในการทานบางคนก็มีแต่ทานซื่อๆ บ่ฮู้ ทานนี่เพิ่นทานมาแต่สมัยใดยังบ่ฮู้ได้เข้าวัดเป็น10 ปี20 ปี หมู่พาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะ ตามที่จริงแล้วสิเว้าให้ฟังเรื่องการทานที่กัน ทานเพิ่นว่ามาแต่พุ่นล่ะตั้งโบราณกาลพุ่นล่ะสืบมาจนปัจจุบันนี่บ่แม่นเพลง เพลงอีกก็ส่วนหนึ่ง เราอีกก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าเป็นหยัง แต่ว่าเว้าพื้นทานมือทาน ทานคำว่าทานนี่ มันก็เป็นสมัยแต่โบราณกาลคุณพ่อคุณแม่บ่เป็นหยังดอกว่าถ้าลืม ลืมเด้บางคนเดียวนี่เพราะว่าสิ่งแวดล้อมเข้ามา ทำให้หลงให้ติด